สวัสดีค่ะ จากร้าน Make Red Shop ค่ะ วันนี้รีวิวสินค้านะคะ เป็นตัวรีโมท LCD ค่ะ อันนี้เปลี่ยนกับรถ BMW X1 นะคะ F48 ค่ะ อันนี้ลูกค้าส่งเฉพาะตัวรีโมทมาให้ทางร้านเปลี่ยนให้นะคะ อันนี้เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทางด้านซ้ายมือจะเป็นตัวรีโมท LCD ที่เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยนะคะ ส่วนทางด้านขวามือนะคะ จะเป็นรีโมทเดิมของลูกค้าค่ะ มาดูหน้าตากันนะคะ ปุ่มด้านข้างนะคะ จะเป็นตัวปุ่ม เปิดเครื่อง เปิดตัวรีโมท เปิดหน้าจอนะคะ เป็นโลโก้ BM สวยงามนะคะ ทัชสกรีนนะคะ จะได้ฟังก์ชันเดิมของรถเลยนะคะ เป็นล็อกคลายล็อกค่ะ จากหน้าจอนะคะ แล้วก็เปิดฝากระโปรงท้ายค่ะ อันนี้สามารถทัชสกรีนจากหน้าจอได้เลยนะคะ หรือจะสามารถใช้จากปุ่มด้านนอกก็ได้เช่นกันนะคะ ปุ่มที่เป็นโลโก้ด้านบนนะคะ อันนี้จะเป็นปุ่มล็อกค่ะ เหนือขึ้นไปก็จะเป็นปุ่มคลายล็อก แล้วก็เปิดฝากระโปรงท้ายก็ได้เหมือนเดิมค่ะ ได้ตามระบบเดิมของรถทุกอย่างเลยนะคะ ส่วนฟังก์ชันด้านข้างนี้จะรองรับ ประตูสไลด์ในกรณีรุ่น ที่มีประตูสไลด์มานะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะที่อยู่ต่างจังหวัดสนใจก็สามารถส่งเฉพาะตัวรีโมทเข้ามาเปลี่ยนกับทางร้านได้นะคะ เปลี่ยนเสร็จก็สามารถส่งกลับให้ได้เลยค่ะ ภายใน 1 วันนั้น ตอนนี้สินค้าจัดโปรโมชั่นอยู่ค่ะ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อทางแชทเพจแชทไลน์ได้เลยนะคะ หรือเบอร์มือถือที่ลงไว้ค่ะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับการรีวิวรีโมท ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ